สังคมไทยไม่ว่าจะในโซเชียลมีเดียหรือในหรือในแบบสังคมทั่วไปเนี่ย ก็ยัง เรียกว่าดีมีแนวคิดที่เอนข้างอิสราเอลหรือแนวคิดที่ยังเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับเรื่องปาเลสไตน์ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเมืองด้านประวัติศาสตร์หรือกระทั่งมองว่าเป็นแบบเรื่องของศาสนาอย่างเดียวเราอยากจะเน้นย้ำและสื่อสารว่ามันไม่ใช่แบบนั้นมันคือเรื่องของเพื่อนมนุษย์มันคือเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องของการละเมิดอนุสัญญาเจนีวาเรื่องของการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมสากลหรือ ไอ เอช แอล เราอยากจะสื่อสารว่ามันเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนที่ยึดมั่นในแบบประชาธิปไตยหรือยึดมั่นในความเป็นมนุษย์จะต้องจะต้องมาช่วยเหลือกันไม่ว่าคุณจะเป็นเชื้อชาติหรือศาสนาอะไรอย่างที่พวกเราเองก็ไม่ได้ถือศาสนาเดียวกันหรือไม่ได้แบบเติบโตมาเหมือนกันหรืออาจจะคนละภาษาด้วยซ้ำก็ยังสามารถมารวมกันเพื่อที่จะเพื่อจะสื่อสารเพื่อที่จะเรียกร้องเพื่อปาเลสไตน์ที่เรามองพวกเขาเป็นเพื่อนมนุษย์ไม่ต่างกันไม่ว่าเขาจะนับถือศาสนาเหมือนกันหรือต่างกันจากเรา ซึ่งมันเป็นอย่างนี้ทั่วโลกการที่การที่อิสราเอลหรือใครก็ตามพยายามมองว่าเรื่องปาเลสไตน์มันเป็นเรื่องศาสนาเพียงอย่างเดียวนั้นเป็นการกีดกันและเป็นการมองที่ผิดเพราะว่าเราได้เห็นไม่ว่าจะเป็นคนคริสต์หรือกระทั่งคนพุทธหรือกระทั่งคนยิวอีกมากมายในโลกเขาก็เรียกร้องเพื่อปาเลสไตน์ มีคนยิวในสหรัฐมากมายหรือกลุ่ม Jewish Voice for Peace ร่วมประท้วงลงถนนปิดสถานที่ราชการ ทั่วไปในสหรัฐเราจะได้เห็นคนยิวกลุ่มนั้นก็สนับสนุนปาเลสไตน์และสู้เพื่อสิทธิของชาวปาเลสไตน์เราเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราจะมองไซออนิสต์แยกออกจากปาเลสไตน์เอ้ยแยกออกจากยิว คนยิวทั่วไป เราก็อยากจะสื่อสารว่า เราเราอยากจะเป็นตัวแทนที่จะสื่อสารกับคนไทยทั่วไปว่าเรื่องนี้เราไม่จำเป็นต้องนับถือศาสนาเดียวกับคนปาเลสไตน์เราไม่จำเป็นต้องมีสีผิวเดียวกับคนปาเลสไตน์เพื่อที่จะเราจะได้รู้สึกว่าคนปาเลสไตน์เป็นมนุษย์เหมือนเหมือนกันกับเราเขาก็เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกมีสัตว์เลี้ยงเล่นเกมหรือกระทั่งฟังเพลงหรือกระทั่งแบบเป็นแฟนคลับของไอดอลหรือดาราอะไรไม่ต่างจากที่พวกเราเป็นแต่ที่สิ่งที่พวกเขาต้องเจอคือการกดขี่ถูกกดขี่ตลอดชีวิตการถูกเลือกปฏิบัติ การถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือ genocide การถูกระบอบแบ่งแยกกดขี่หรืออพาร์ไทด์หรือการถูกล่านิคมที่อิสราเอลสร้างนิคมชาวยิวไม่หยุดยั้งในปาเลสไตน์จนถึงทุกวันนี้ในการขับไล่คนพื้นเมืองออกไปไม่ต่างจากที่คนสหรัฐเคยทำกับชนพื้นเมืองปาเลชนพื้นเมืองในใน Native American หากเรายอมรับสิ่งนั้นไม่ได้เราเชื่อว่าคนทั้งโลกยอมรับไม่ได้คนทั้งโลกก็ไม่ควรจะยอมรับได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นในปาเลสไตน์ที่อิสราเอลกำลังล่านิคมอยู่เช่นกัน เราจึงอยากให้เห็นด้วยว่า แม้พวกเราอ่ะจะเป็นแค่คนธรรมดาเราเป็นคนทำงานเราเป็นนักศึกษาเราเป็นแรงงานเราเป็นศิลปินเป็นนักเขียนเป็นนักวิจัยทุกคนมีงานประจำทุกคนมีงานอื่นแต่ทุกคนก็มาร่วมกันเป็นอาสาสมัครเพื่อที่อยากจะนำเสนอ เสนอเรื่องปาเลสไตน์ให้ทุกคนได้เห็นให้คนอื่นๆในสังคมที่ยังเข้าใจผิดอยู่ได้เห็น เราก็จะได้เห็นว่าเราก็มีทั้งจัดอา teach in หรือเสวนาหรือจัดอบรมสั้นๆในออนไลน์เพื่อให้ทุกคนนะได้แบบคนที่ยังไม่เข้าใจหรือคนที่อยากเข้าใจอ่ะเข้ามารับรู้เรียนรู้จากแบบสิ่งที่พวกเราทำโดยพวกเราก็จะ co กับ Thai for Palestine ที่เขาทำเป็นคลังข้อมูลเอาไว้ด้วย แล้วก็มีการทำอินโฟกราฟิก มีการไปลงถนน มีการจัดชุมนุม หรือกระทั่งมาจัดบูธเพื่อนำเสนอเน้นเรื่องราวแบบเรื่องราวปาเลสไตน์แบบ secular อย่างทุกวันนี้ เราเชื่อว่าถ้าถ้าคนไทยหรือใครก็ตามเชื่อในเรื่องสิทธิมนุษยชน ก็จะก็จะสามารถเข้าใจเรื่องปาเลสไตน์ได้ ถ้าเรารักในประชาธิปไตยหรือสิทธิมนุษยชนและมนุษยธรรม ทุกคนก็จะเข้าใจและอยู่ข้างปาเลสไตน์ค่ะ
ค่ะก็ทุกคนอาจจะมีคำถามเดียวกันว่า แล้วเราจะช่วยเหลือเรื่องปาเลสไตน์หรือว่าชาวปาเลสไตน์ยังไงนะคะ ซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดก็จะอาจจะเป็นการแชร์ข้อมูลทั่วไป เพราะว่าพวกเราที่อยู่ตรงนี้เราก็น่าจะเข้าถึงข้อมูลแล้วก็รับรู้เรื่องของชาวปาเลสไตน์มาแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีคนคนไทยกลุ่มกลุ่มที่ค่อนข้างใหญ่ที่ยังมีความเข้าใจแบบผิดๆ ซึ่งอย่างทางเราเองทางเสรีปาเลสไตน์แล้วก็ทาง Thai for Palestine ก็พยายามที่จะเข้าถึงข้อมูลคนไทยที่เป็นภาษาไทยให้มากขึ้นทุกคนก็สามารถแชร์ข้อมูลที่พวกเราพยายามนำเสนอเพื่อให้ข้อมูลพวกนี้เข้าถึงคนไทยได้มากขึ้น เพื่อให้คนไทยมีความเข้าใจในเรื่องของปาเลสไตน์ได้มากขึ้น ซึ่งพวกเราก็ หลังจากที่พวกเราได้ทำตรงนี้มาประมาณหลายเดือน พวกเราก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทางมีการเคลื่อนไหวของกลุ่มแฟนคลับของศิลปินหลายๆกลุ่มที่ก็นำข้อมูลของพวกเราส่งต่อไปแล้วเกิดเป็นขบวนการของ ต่างๆที่แตกแขนงออกไปแล้วก็ มีการบอยคอตที่พวกเราก็พยายามเรียกร้องมานะคะแล้วก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องสิทธิมนุษยธรรมที่พวกเรา มันก็เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนที่มันก็ไม่ได้จำกัดอยู่ที่ว่าเป็นต้องเป็นคนอาหรับหรือว่าคนมุสลิมค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้คือสิ่งที่เราอยากพยายามทำช่วงนี้ก็คือพยายามนำเสนอเรื่องปาเลสไตน์สู่นอกชุมชนมุสลิมมากขึ้น เราก็มีการทำใบปลิวบ้างทำแผ่นพับที่แจกให้สามารถไปดาวน์โหลดได้ ถ้าเกิดแบบมีใครที่ยังแบบอธิบายไม่เข้าใจอาจจะลองแบบนำแผ่นพับเราไปให้แบบบุคคลที่อยากจะนำไปต่อได้อะค่ะ เพราะว่าอันนี้อยากจะทำมันเป็นแนวๆแบบการอธิบายเรื่องปาเลสไตน์เบื้องต้นสำหรับแบบนอกชุมชนมุสลิมอะไรอย่างนี้ได้เลยแต่ว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องของมนุษยสิทธิมนุษยมนุษยชนเรื่องมนุษยธรรมเนาะมันไม่จำเป็นต้องเป็นศาสนาอะไรด้วยซ้ำที่จะแบบเข้าใจแล้วก็เห็นใจคนปาเลสไตน์ที่เป็นเพื่อนมนุษย์เช่นเดียวกันกับพวกเรามีเลือดมีเนื้อมีพ่อแม่เป็นลูกหรืออะไรก็ตามเช่นเดียวกันกับพวกเราค่ะ ก็นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของพวกเราและอยากจะฝากไว้ด้วยค่ะว่าเพจเราชื่อเพจเสรีปาเลสไตน์เป็น S E R I I แล้วก็ปาเลสไตน์ค่ะอยู่ในทั้ง Twitter และใน Instagram แล้วก็อยากจะฝากอาคลังข้อมูลของพวกเราที่แบบเป็นพันธมิตรกันนะคะคือ Thai for Palestine ค่ะก็มีทั้งใน Facebook Instagram และใน Twitter ค่ะก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะและขอบคุณสำหรับการรับฟังและก็กิจกรรมครั้งนี้ด้วยค่ะ